สวัสดีครับผมวันนี้ก็เราก็จะมาหารายได้เสริมนะครับ เกี่ยวกับการขุดเงินดิจิตอลนะครับ ก็คือเหรียญ TRX นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่ในหน้าแพลตฟอร์มนะครับ อ่า เหรียญตอน อ่า ไอ เอ็น เค นะครับ อ่า ก็จะเป็นพวก อ่า ขุดเงินดิจิตอลแล้วก็ลงทุนนะครับ อ่า สำหรับใครที่สนใจนะครับ แล้วก็มาฟังวิธีการสมัครดังนี้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายอย่างละเอียดนะครับ อย่างแรกเลยให้เราคลิกตรงที่ว่าลงทะเบียนนะครับ โอเค ให้เราคลิกลงลงทะเบียนเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค พอเราคลิกลงทะเบียนเสร็จนะครับ อย่างแรกที่เราต้องกรอกก็คือ เบอร์มือถือนะครับ แล้วก็รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบ สองรอบ สองรอบเลยนะครับ แล้วก็รหัสเชิญตรงนี้ถ้าคลิกลิงก์มาก็จะมีนะครับให้นะครับ <coughs> ส่วนตรงนี้ก็เป็น อ่า รหัสยืนยันนะครับ แล้วก็เราให้ทำการ อ่า กดลงทะเบียนนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า สมัครเข้ามาใหม่นะครับ เหรียญตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับ อ่า หนึ่งหมื่น TRX นะครับ แล้วก็สิ่งแรกที่เพื่อนๆเข้าไปรับก็คือ อ่า โบนัสประจำวันนะครับ ก็คือจะได้รับเหรียญฟรีทุกวันเลยนะครับ สำหรับสมาชิกที่มาใหม่นะครับ ก็ให้กดเช็คอินตรงนี้นะครับ ก็จะได้นะครับ อ่า หนึ่ง TRX นะครับ โอเคครับ เหรียญตรงนี้ก็จะอธิบายนะครับว่าถ้าคลิก อ่า เจ็ดวันก็จะได้รับเหรียญ ห้าร้อย TRX สิบสี่ ได้ หนึ่งพันสองร้อย TRX นะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆครบ ยี่สิบแปด วันนะครับ มันก็จะมาสุ่มตรงนี้นะครับ อ่า ว่าจะได้เหรียญกี่เหรียญนะครับ อ่า กิจกรรมก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ อ่า ผู้เช็คอินนะครับ ก็คือสามารถเช็คอินได้วันละครั้งนะครับ หรือว่ารีประมาณตอน อ่า เที่ยงคืนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นของเมืองไทยนะครับ หรือสิงคโปร์นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็เช็คอินได้วันละเหรียญ บางทีก็สุ่ม สองสาม เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อ่า สำหรับ อ่า แล้วสำหรับการเติมเงินนะครับ เติมเงินเราก็จะคลิกมาตรงนี้นะครับ สำหรับอันนี้สำหรับสายลงทุนเลยนะครับ สายฟรีอธิบายไปแล้ว อ่า สำหรับสายลงทุนนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ ให้คัดลอกที่อยู่ อ่า ลิงก์กระเป๋าเหรียญตรอนของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าอะไรก็ได้ครับ ที่มีเหรียญ TRX นะครับ เราสามารถฝากเข้ามาได้เลยนะครับ อ่า ผมก็จะทำการฝากให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ โอเค คลิกคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปยังกระเป๋าของเรานะครับ โอเค คลิกเหรียญ แล้วก็คลิกโอนนะครับ โอเค ใส่ลิงก์กระเป๋าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ ห้า เหรียญ TRX โอเค กด กดนะครับ เราจะใช้กระเป๋าอื่นก็ได้นะครับ แต่กระเป๋าของผมเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ผมก็จะใส่รหัสผ่านของผมก่อนนะครับ
มีแอปหาคู่แอปไหนฟรีบ้าง
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการโอนเหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้า TRX นะครับ เราก็มาทำการฝากเงินนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ย้ำๆ อ่า โอเค ตอนนี้ก็ฝากเหรียญสำเร็จนะครับ ขึ้นแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงไหน มาดูตรงที่ว่าการสร้างรายได้นี่นะครับ การเริ่มรับรายได้นะครับ ขออภัย ก็ตรงนี้นะครับ ก็การลงปักหลักคืออะไรนะครับ ก็คือการลงปักหลักนะครับ จะเป็นการลงปักหลัก อ่า ก็คือสมมุติว่าเราลงทุนมาใช่ไหมครับ เขาก็จะยึดทุนของเรา ตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ แล้วปันผลให้เราเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า รายวันเลยนะครับ ก็เราสามารถถอนรายวันนะครับ แล้วแต่เราจะลงทุนว่าลงทุนเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขั้นต่ำของเขาคือ ห้า เหรียญ TRX นะครับ เราก็จะคลิกไปตรงที่ว่าปักหลักนะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ลงทุนนะครับ ก็ ก็มาคลิกตรงนี้นะครับ อ่า เริ่มปักหลักนะครับ อ่า ผมก็จะเริ่มปักหลัก หนึ่ง ห้าเหรียญนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ห้าเหรียญ แล้วก็ให้เพื่อนใส่รหัสผ่านนะครับ เจขออนุญาตใส่นะครับ ใส่นะครับ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ แล้วก็คลิกยืนยันเลยนะครับ โอเค สัญญาสำเร็จ แล้วก็คลิกดูตรงไหนครับ รายละเอียด คลิกดูตรง อ่า มองรายการปักหลักนี่นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย เราก็คือปักหลักนะครับ อ่า เราก็รอประมาณเที่ยงคืน มันก็จะปันผลให้นะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า ผมก็จะขึ้นรายละเอียดตรงนี้นะครับ ว่า อืม การปันผลจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม ส่วนตรงนี้ครับ ที่รับนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถถอนได้นะครับ ห้าพัน บวก ห้าพัน เหรียญ แต่มันจะปันผลเป็น เป็นรายวันให้เรานะครับ แล้วแต่เราลงนะครับ อ่า สมมุติว่าเราลง ลง หนึ่งร้อย เหรียญอะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะได้รับ อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่า ก็กดรับนะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่า เป็น ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ ออกจากตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะมาพูดถึงการลงทุนนะครับ การลงทุนคืออะไร ก็คือการลงทุนกองรวมนะครับ ก็คือ มันจะกิน ก็คือได้ทั้งต้นได้ทั้งดอกเลยนะครับ ก็คือ มันจะมีวัฏจักร หนึ่งวัน เจ็ดวัน แล้วก็ สิบ วันนะครับ ตรงนี้นะครับให้คลิกจอยไปเลยนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็ เราก็จะมาดู ตรงนี้นะครับ ลงขั้นต่ำของเขาก็คือ สองร้อย TRX นะครับ ก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ แล้วก็ อืม จำกัดครั้งก็คือลงได้แค่รอบเดียวนะครับ ตรงนี้สมมุติว่าเพื่อนๆน่ะลง ลง สองร้อย นะ เพื่อนๆก็จะได้กำไรอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รอวันหนึ่งแล้วก็จะได้ต้นทุนแล้วก็กำไรเลยนะครับ อย่างเพื่อนๆลง หนึ่งพัน นะ เพื่อนๆก็แค่คลิกตรงนี้นะครับ
มีแอปหาคู่ แอปไหนฟรีบ้าง
อ่า ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน เห็นไหม มันก็จะคำนวณออกมาให้เลยนะครับว่า อ่า ต่อวันคุณจะได้ อ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบ ก็คือได้ ห้าสิบ เหรียญต่อวันนะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็เคยลงทุนไปแล้วนะครับ ดูตรงไหนครับ ลงทุนเสร็จ เพื่อนๆถามว่า ลงทุนเสร็จแล้วก็ตรงนี้มาดูตรงไหน อ่า ของลงทุนนะครับ ก็บันทึกการลงทุนนะครับ โอเค ก็วัฏจักรหนึ่งวันอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็รับแล้วก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มาดูเนี่ยครับ แผน เจ็ด วันก็ได้เปอร์เซ็นต์ตามนี้ไปนะครับ สิบ วัน สิบห้า สามสิบ วัน แล้วก็ ตรงนี้ผมก็ ลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือเรามาดูตรงรายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็ลองมา ดูตรง นี้ได้นะครับ ก็คือ อ่า เริ่มสร้างรายได้นี่นะ อ่า ก็คือคำถามของเขาก็จะอยู่นี่นะครับ ส่วนแอดมิน แอดมินก็จะ สามารถปรึกษาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ผมก็จะมาทำการถอนด้วยนะครับ ก็เราก็เข้าไปตรงที่ว่าถอนนะครับ โอเค ถอน นี่คือ ก็คือ อ่า ให้ใส่ อ่า เหรียญที่เราจะถอนนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ แล้วก็รหัส รหัสความปลอดภัยก็คือรหัสผ่านที่เรา อ่า สมัครเข้ามานะครับ แล้วคลิกยืนยันนะครับ โอเค ผมขออนุญาตใส่สักครู่นะครับ นะครับ ครบทั้งสาม แล้วก็คลิกคำว่ายืนยันเลยนะครับ โอเค เขาก็จะเขียนว่าการถอนสำเร็จนะครับ แล้วก็ คลิกคำว่า อ่า มันจะมีคำว่ารอคอยนะครับ อ่า ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเหรียญมันเข้าแล้วนะครับ มันก็จะโชว์ว่า อ่า การฝากสำเร็จนะครับ ก็จะเหมือนตรงนี้นะครับ อ่า คลิกเข้าไปตรงรูปคนนะครับ แล้วก็มาคลิก อ่า บันทึกการถอนนะครับ มันก็จะเหมือนอันนี้นะครับ อ่า มันจะ มันจะเขียนว่าความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็รอเหรียญเข้านะครับ จังหวะนี้เราก็จะมาอธิบาย อ่า ของการ สมมุติว่าเพื่อนเชิญเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเพื่อนๆก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลยครับ ก็คัดลอกลิงก์สำเนานะครับ แล้วก็เอาไปเชิญเพื่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ระดับนะครับ ก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่สายขุด อ่า เหรียญตอนจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าวิธีการใช้งานจะใช้งานยังไงนะครับ โอเค ก็เราก็รอเหรียญเข้านะครับ ที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่เรารอนะครับ ก็ไม่ ไม่เกิน สองสาม นาทีครับ เหรียญก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ยี่สิบจุดสามสิบเจ็ด นะครับ เมื่อกี้ถอนนะ เราก็มาดูในแพลตฟอร์มเลยครับ แล้วก็จะมาดูตรงนี้นะครับ อ่า กดรูปคนครับ แล้วก็กดตรงที่ว่าบันทึกการเติมเงินนะครับ โอเคนะครับ อ่า คลิกเข้ามานะครับ เราก็ เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ อ่า เราก็จะมาบันทึกการถอนนี่นะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็คลิกดูรายละเอียดเลยนะครับ โอเคนะครับ ความสำเร็จนะครับ ตอนนี้เราก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มีแอปหาคู่แอปไหนฟรีบ้าง
ก็เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเหรียญตรอนนะครับ อ่า โอเค ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ อ่า ใครที่จะลงทุนนะครับ ก็คิดดูดีๆนะครับ ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ โปรดศึกษาข้อมูลก่อนทำการลงทุนทุกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ฝากมาทั้งหมดนะครับ อ่า หกร้อยเก้าสิบสอง ก็รวมที่ว่าขุดฟรีด้วยนะครับ อ่า ของฟรีแล้วก็เอามาลงทุนนะครับ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับ ที่ว่าเราลงทุนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะฝาก ฝากเพิ่มเลยนะครับ โอเค ฝากในการปักหลักเพิ่มนะครับ ก็จะน่าจะเหลืออยู่นะครับ ก็เราก็ไปดูยอดก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มองไม่เห็น ก็จะเหลืออยู่ประมาณ อ่า หกจุดเจ็ด นะครับ เราสามารถอันที่ว่าขุดฟรีเอามาลงทุนได้นะครับ หกจุดเจ็ด นะครับ เราก็จะมาลงทุนตรงปักหลักเลยนะครับ โอเค แล้วก็เริ่มปักหลักนะครับ เราก็คลิกใส่รหัสอีกครั้งนะครับ โอเคครับ เราให้คลิกยืนยันไปเลยนะครับ โอเค ฝากสำเร็จนะครับ นี่เราก็มองรายการนะครับ ก็มาคลิกมองรายการตรงนี้นะครับ อ่า โอเค หกจุดเจ็ด นะครับ ผมก็จะทบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ยอดฝากของผมก็เยอะเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วน สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาลงบ่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเล่นมาสักระยะแล้วนะครับ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ น่าลงทุนแล้วก็น่าลองเล่นนะครับ ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า เหรียญ TRX เท่านั้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ